สวัสดีแล้วก็สวัสดีครับผมพ้อกันคือเก่ากับช่องหนุ่มลาวห่างบ้านเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวกุยพามาทำบุญอยู่วัดหลวงพ่อวาโยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ภาพบรรยากาศอยู่วัดเนาะ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดอยู่หน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะมื้อนี้วันเสาร์คนก็สิหลายเติบพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้บ่าวกุยก็เข้ามา อยู่ในวัดเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวกุยก็จะมาถวายมาไหว้ดอกดาวเรืองเนาะ บ่าวกุยก็มักมาเด้อพี่น้องมาทำบุญอยู่วัดหลวงพ่อวาโยเนาะ แต่ว่าบ่าวกุยบ่มีโอกาสได้มาดู๋ดอก แต่ว่าถ้ามีหมู่เพื่อนชวนบ่าวกุยก็จะมาบ่ปฏิเสธเนาะ เพราะว่าโอกาสที่ว่าได้มามันก็ยาก คือบ่าวกุยบ่มีรถแล้วก็อยู่ไกลเนาะ อีกอย่างหนึ่งเฮ็ดงานนำหั้นนะพี่น้อง บริเวณของวัดก็กว้างกว้างเนาะพี่น้องเนาะ ที่เหลียวไปมีเขากางจ้องก็คือเขาขายของเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นพวกขายลอตเตอรี่แล้วก็ขายพวกน้ำพวก ลูกชิ้นหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาในวัดนี่ของขายหลายแล้วก็พื้นที่ของวัดรู้สึกว่ากว้างแรงอีหลีเนาะ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่ว่ากุยมาแล้วก็สังเกตเห็นคนที่ว่า เขา
เขาว่าเขาหาคนหาเห็นหานี่แหละ
ไหว้พระแล้วนะเขาสิมักย่างมาหาดอกเข็มนี่นะพี่น้อง บ่าวกุยบ่รู้จักเนาะว่าเขาหาไปเฮ็ดหยังนะ บ่าวกุยก็เลยถามเขา บ่าวกุยมาสองสามเทื่อบ่าวกุยก็สงสัยหาดอกเข็มเฮ็ดหยังเนาะ ย่างหากันเป็นแถวบ่าวกุยก็เลยลองถามเลาเบิ่งนะพี่น้อง
ไง ถ้าเกิดใครหาดอกเข็มได้ห้าแฉกอ่ะเก้าดอกอ่ะก็จะมีโชค
อ๋อต้องต้องได้เก้าดอกใช่ไหมพี่
ความจริงอ่ะเราไม่ต้องไปแหวกมันก็ได้ ถ้าเรามีโชค
เดี๋ยวลองหาบ้าง อ่าแชร์ ใช่ไหมเนาะ
อืม
ชื่อลงในสอบข้อสามได้เลยนะครับ
ง่ายสุดก็คือ
อือฮึ แต่ก็มีคนเจอนะ
นี่ เจอกันอยู่เรื่อยๆแหละ
เดี๋ยวบ่าวกุยก็สิย่างไปขอพรอยู่วิหารหลวงพ่อปลดหนี้เนาะ ว่าบ่าวกุยมารอบก่อนบ่าวกุยก็ได้ไปขอพรเพิ่นพี่น้องแล้วก็ไปล้วงไหเสี่ยงโชคเนาะ บ่าวกุยก็ถือว่าได้มาอยู่แต่ว่าก็ได้บ่หลายเนาะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของไผมันหรือว่าแล้วแต่บุญแล้วแต่โชคแต่ลาภของแต่ละคนอาจจะบ่คือกันเนาะ แต่สำหรับบ่าวกุยมาทุกเทื่อแม่นบ่าวกุยได้ไปขอแล้วก็ไปล้วงไหเบิ่งตัวเลขเสี่ยงโชคเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้บ่าวกุยก็ได้คือกันแต่ว่า แล้วแต่ดวงไผมัน บ่าวกุยก็ล้วงมาได้ เจ็ดศูนย์ห้าหรือว่าเจ็ดห้าศูนย์เนาะ อันถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้เบิ่งแล้วถ้าว่าอยากซื้อก็ลองซื้อเสี่ยงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อบุญ มีบุญมีดวงมีโชคมีลาภนำกันเนาะ อันนี้ก็คือ ที่ว่าคนเขามักมาทำบุญมาขอพรนี่ก็อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากขอพรแล้วก็ลองเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่อยู่ในวัดนี่แหละ กลับเมือบางคนก็สมหวังบางคนก็บ่สมหวังอันนี้ก็แล้วแต่คือว่าคุยว่าเนาะบางคนก็ดวงบางคนก็มีโชคมีลาภจั่งซี้เนาะ นี่แหละพี่น้อง ที่เขาเจ้าว่าทำบุญไว้หลายๆดีที่สุดเนาะ
ร้อยบาทนะครับสะพานบุญข้าวสารนะครับอยู่ด้านนี้นะครับท่านใดยินเสียงผมแล้วนะครับขอใช้เสียงผมสะพานบุญนะครับมาร่วมทำบุญข้าวสารกันนะครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาท
ครับเชิญครับผม ทำบุญข้าวสารกระสอบละหนึ่งร้อยครับผม
เขียนเขียนชื่อ
เขียนไปเลย
เขียนได้เลยนะครับผม รับอะไรได้หมดเลยครับผม
ของครอบครัวเลยก็ได้
ครับ เพราะว่าเราทำเราได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราใส่ชื่อคนอื่นเข้าไปมันก็จะถึงถึงคนคนนั้นด้วยครับผม
ครับ ครับ
เขียนชื่อเอา
เอา สอง เนี่ยตั้มเนี่ย หลาย
ครับยังไม่ได้ทำทานท่านใดยินเสียงผมแล้วขอใช้เสียงผมเป็นสะพานบุญนะครับมาร่วมทำบุญข้าวสารกันนะครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาท
สอง
ถ่ายรูปไว้นี่เอาโทรศัพท์จะถ่าย